สวัสดีครับ รายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชผมนำพระระดับ masterpiece มาให้เลยนะครับ พระที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นพระแก้วมรกตนะครับ พระดีปีลึกเป็นพระเนื้อผงนะครับ ทาทองสวยงามมากแล้วก็องค์พระแก้วมรกตนี่สีเขียวนี่ลักษณะสีเขียวมรกตเลยนะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากขนาดจิ๋วนะครับ นับรุ่นได้เลยนะครับ ที่สร้างในช่วงปีหนึ่งกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมวางเหรียญลงก่อนนะครับ อันนี้จะจัดสร้างเมื่อปีหนึ่งแปดนะครับนี่ครับ ปีหนึ่งกว่าๆนี่ดูแค่ทองนี่ก็โอเคก็คือถ้าเคยผ่านตาผ่านมือหลายรุ่นนี่ก็แท้แล้วครับตั้งแต่ยกขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้นะเพราะผมเคยผ่านนะครับลักษณะปีหนึ่งกว่าเยอะนะครับ ถ้าไม่ใช่พิธีใหญ่นี่ทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับ คนแกะบล็อกนี่นะครับ เยี่ยมยอดเลยนะครับ มีมิตินะครับ ผมดูเห็นไหมครับพี่ๆเพื่อนนี่ นี่ดูแบบนี้อาจจะไม่ทั่วถึงเพราะว่าอยู่ในเลี่ยมนะครับ อยู่ในเลี่ยมแบบลักษณะอ่าลักษณะนี่เลี่ยมพร้อมใช้เลย แต่ท่านต้องไปเลี่ยมทองอีกนะครับ นี่ สภาพไม่แตกไม่หักสมบูรณ์นะครับนี้